สบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะ มื้อนี้ฝนตกแฮงพี่น้อง บรรยากาศก็สิไปเบิ่งฝายสิล้นแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็ไปเบิ่งฝายเนาะ เพราะว่าน้ำไหลลงมาค่อนข้างจะแฮงเลยพี่น้อง ฝนตกกับพายุเข้า น่าจะเป็นพายุเข้าพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันว่าฝายเฮามันสิรอดหรือบ่รอดพี่น้อง ต้องพุ้นนะ พุ้นพี่น้อง ตอนนี้ก็น้ำก็จุประมาณ 80 ถึง 90% เลยพี่น้อง พุ้น ฝายก็ค่อนข้างจะทรหดเนาะ เฮาสิมารอลุ้นนำกันว่าคันว่าเฮานี่มันสิแน่นหนาส่ำใดพี่น้อง เพราะว่าเฮากะเป็นห่วงคือกันเนาะ เพิ่งเฮาจะปล่อยปลาไปประมาณ 11 ถุงมื้อน่ะพี่น้อง เฮากะให้เป่งน้ำระบายออกมาข้างๆ เนาะ เป็นน้ำระบายออกมาสิประมาณนี้พี่น้อง เฮาก็ลุ้นคือกันว่ามันสิรอดหรือบ่รอดพี่น้อง โอ้ ค่อนข้างจะทรหดพี่น้อง พายุเข้า ตกเบิดมื้อพี่น้องมื้อนี้ วันที่ 18 เนาะมื้อนี้เนาะ อันนั้นก็หลานชายพุ้นน่ะ นั่งโจโพอยู่พี่น้อง พี่น้อง ค่อนข้างทรหดเนาะ กะพยายาม เฮาก็มาลุ้นนำ โอ้ย มาลุ้น เฮาก็มารอตลอดพี่น้อง เพื่อย่านฝายลุเนาะ เพราะว่าถ้าฝายลุคือปลาเนี่ยจะไปเบิดพี่น้อง เพราะว่าเฮาเพิ่งปล่อยเนาะ ครับ พุ้น ทางพุ้นกับ โอ้ พุ้นพี่น้อง ตกแฮงเลยพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งกันเรื่อยนะพี่น้องเด้อ อย่าเฮ็ดไอ้นั่น ปล่อย ปล่อยลง ปล่อยลง อย่าไปตันมัน พี่น้องกะ เฮาพยายามมาเบิ่งตลอดพี่น้อง ฝายจุแล้วพี่น้องเอ้ย กะค่อนข้างจะทรหดพอสมควรพี่น้อง กะไถก็บ่ได้ไถพี่น้อง มันหนาว ก็เลยมายามฝายพี่น้อง มื้อนี้กะ โต บางบ่ม่อนก็เริ่มดำแล้วพี่น้องเนาะ คือเห็นในต้นคลิปพี่น้อง เฮาไปถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งตามทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ มื้อนี้กะ บางบ่ม่อนก็เริ่มดำแล้ว พี่น้องกะแถวนั้นพุ้นน่ะ พุ้น ทางพุ้นก็ดำแล้วพี่น้อง โอ้ อันนี้เฮานา เฮายังบ่ได้ดำเทื่อเนาะพี่น้อง ยังรอกล้าอยู่พี่น้อง กะกล้าเพิ่งตก เพิ่งหว่านไปประมาณ 3 อาทิตย์พี่น้อง ยังบ่ฮอดเดือนเนาะ สิประมาณ 3 อาทิตย์ปลายๆ พี่น้อง กะเฮาก็สิอยู่ประมาณนี้พี่น้อง ก็ยังบ่ได้พอที่จะดำเนาะพี่น้องเนาะ กะฝนตกพี่น้อง โอ้ สุดยอดครับ ฝนปีนี้กะค่อนข้างจะดีเนี่ย ฝนกะเนาะ มาไวพอสมควรพี่น้อง กะเป็นกำลังใจให้เนาะ หลายคนหลายคนกะเริ่มสิดำนาแล้ว กะเป็นกำลังใจให้กันพี่น้อง กะมีหยังกะค่อยๆ ซ่อยเหลือกันไปเนาะพี่น้องเนาะ กะ ผู้หลานม่วนเด้พี่น้องเอ้ย โอ้ มื้อนี้มาเบิ่งความจุของน้ำในฝายเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันขึ้นส่ำใดพี่น้อง กะเกือบความจุแล้วพี่น้อง เฮากะเฮ็ดแยงตันไว้เนาะ เฮ็ดแยงเพื่ออาจจะให้ปลาบ่ลงพี่น้อง เพราะว่าถ้าแม่นบ่มีแยงครับ ถ้าเฮาปล่อยปากระบายลงบ่มีแยงกะสิเฮ็ดให้ปลาลงไปที่หม่องอื่นพี่น้อง หรือว่าไปนาที่คนอื่นเนาะ มื้อนี้กะมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ กับฝนตกแบบโปรยๆ พี่น้อง กะ โอ้ ค่อนข้างจะ แฮงพอสมควรพี่น้อง ถือว่าแฮงเลยแหละครับ รินก็รินแบบแฮงๆ พี่น้อง โอ้ พี่น้อง หลานผู้ ก็ติดตามไปเรื่อยพี่น้องเนาะ เฮาก็สิถ่ายแบบ เฮาตัดต่อคลิปแบบช่วงสโลว์โมชั่นนำ ก็ช่วงแบบเคลื่อนไหวต่างๆ เนาะ เฮาถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ ไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้องเด้อ ติดตามไปเรื่อยพี่น้อง อีกอย่างก็ขอบบุญขอบคุณเนาะ ทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ และก็มากดติดตาม และเป็นกำลังใจให้กับช่องบ่าวหมาน ชาแนล พี่น้อง หรือว่าเข้าไปติดตามในแฟนเพจเนาะ ของช่องบ่าวหมาน ชาแนล เฟซบุ๊กกะช่องบ่าวหมาน ชาแนล พี่น้อง สามารถเข้าไปกดติดตามและไปพูดคุยกันได้เนาะพี่น้องเนาะ ทั้งสองช่องทาง สามช่องทางเนาะพี่น้อง อีกอย่างก็ขอบคุณขอบคุณเนาะ ทั้งผู้ใหญ่ใจดีและเพื่อนฝูงทุกคนทุกคนเนาะ ที่เข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปพี่น้อง ก็ขอบคุณขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็มาลุยน้ำแบบน้ำฝายพี่น้อง มาเบิ่งน้ำฝายเนาะฮะ ตกแฮงพี่น้อง ก็ฝนก็ โอ้ย ลำบากพอสมควรเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ก็เป็ดก็หากินพี่น้อง เบิ่งฝายน้อยเนาะ ฝายน้อยทางเทิงกะเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ลุเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือฝายน้อยเนาะ ถ้าเป็นฝายใหญ่คือฝายตัวนี้พี่น้อง ตัวนี้คือฝายใหญ่เนาะ ตัวนี้ฝายน้อย เดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่า มันไปได้จั่งไหนพี่น้อง เพราะว่าเพิ่งมื้อนั้นก็เฮาได้เป่งน้ำออกเนาะ เพราะว่าหาปลาเนาะพี่น้องเนาะ กะมื้อนี้กะฝายน้อยพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง ลุเรียบร้อย พี่น้อง จงโป่งอยู่พี่น้อง โอ้โห <laughs> เรียบร้อยตอนนี้พี่น้อง ฝนมาไวพี่น้อง มื้อนี้ ปีนี้เนาะ มาไวและก็ดำไวพี่น้อง หลายคนหลายคนก็ลงมือหลายมื้อแล้วพี่น้อง หลายคนก็ยังบ่ได้ลงมือ คือบ่าวเองก็ยังบ่ได้ลงมือพี่น้อง อาจจะอีกจักอาทิตย์หน้าพี่น้อง น่าจะลงมือปักดำเนาะพี่น้องเนาะ ก็หลายคนหลายคนดำเรียบร้อยก็เป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องครับ โอ้ย สะออนแต่ฝนพี่น้อง มาแล้ว ไปเบิ่งเป็ดไก่นี่ก็ คอกแบ้ก็ยังเหงาๆ โซ่พี่น้อง ว่าง่ายคือ ไก่ถืกฝนพี่น้อง ให้พี่น้องคิดอันนั้นเนาะ ไก่ถืกฝนก็มันสิเหงาโซ่เนาะ หนาวๆ พี่น้อง แบ้ก็ได้ แบ้ยังบ่ได้ปล่อยพี่น้อง 11 โมงแล้วยังบ่ได้ปล่อยฮอดแบ้พี่น้อง เพราะว่าฝนตกเบิดมื้อมื้อนี้กะ โอ้ เฮ้ เถียงเฮาก็ปู๊ ผู้ ว้าว พุ้น โอ้ พี่น้อง พายุเข้า โอ้ เฮ้ย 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 พายุเข้าประเทศลาวพี่น้อง โอ้ หนาว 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 พี่น้อง หนาว โอเคเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณเนาะ และขอบคุณทุกกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ ที่เข้ามากดติดตามให้บ่าวเนาะ มื้อนี้ก็แบบอากาศก็สิหนาวๆ จักหน่อยพี่น้อง ก็ปะเสื้อแหน่จักหน่อย เพราะว่าเฮาไปถ่ายคลิปก็ย้านเสื้อเปียกพี่น้อง หนาวหยังมันก็เพียง อย่าให้เสื้อเปียกพี่น้อง ก็ขอบคุณขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อ ทุกกำลังใจเนาะ ก็มื้อนี้ก็บ่าวก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ก็มาหาถ่ายทำพี่น้องเบิ่งเนาะ ก็ขอบคุณขอบคุณเนาะ ก็ถ่ายบรรยากาศตามท้องไร่ท้องนา แล้วก็เมื่อปีนี้ มื้อนี้ก็พายุเข้าหลายมื้อแล้ว เมื่อวานตั้งแต่มื้อก่อนพี่น้อง เบิ่งครับ โอ้ พี่น้อง ดีแน่แต่บ่มีไอ้ฟ้าดัง ฟ้ามาเหลื่อมพี่น้อง ก็มีแต่ฝนตกอย่างเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง ให้ฝนตกเรียบร้อยอิหยังเสร็จสรรพก่อน เฮาก็จั่งได้ไปไถเนาะพี่น้อง ไถก็ปะไว้พุ้นก่อน <laughs> รถไถก็จอดไว้นี่คันหนึ่งพี่น้อง นุ่งเร็ว ส่งเขานี่ นุ่งเร็ว พี่น้อง หนาวพี่น้อง นี่คือกะล่างเถียงเนาะ เป็ดไก่กะเต็มกะล่างเถียง เป็ดกะ หมากะพุ้น พี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณ จบคลิปอีหลีอีหลอพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณเนาะ ทุกกำลังใจ แล้วก็ช่องบ่าวหมาน ชาแนล พี่น้อง กับหลานชาย มากับหลานชายสองคนเนาะ ถ่ายคลิปแล้วก็บรรยากาศก็หนาวๆ พี่น้อง พร้อมกับฝนโปรยๆ พี่น้อง พายุเข้าพี่น้องนี่ โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วเด้อ ไปอีหลีอีหลอพี่น้อง ฝากกดติดตามนำพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณ ไปแล้ว